ธนดลเมื่อวานนี้เธอไปเตะบอลทุกคนน้องอยู่ขอนแก่นค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องมีสอบ แล้วพรุ่งนี้ก็มีคอนคู่แล้วใดๆคือนางอ่านหนังสือเนาะ แล้วตอนเย็นนางก็ไปเตะฟุตบอลความชอบเนาะเธอขับรถตู้ไปเอง เธอขับรถไปเองจ้ะ ความน่ารักของนางนางไปเตะบอลนางก็ขับรถไปเอง แล้วก็นางก็เล่า เรื่องที่นางเรียนสมัยก่อนที่นางเรียนอะไรอย่างเงี้ยเล่า โอ้ความน่ารักของนางความดื้อ ก็เข้าใจเนาะเข้าใจวัยรุ่นเด็กต่างจังหวัดอะทุกคนบุ๋มเข้าใจบุ๋มก็เป็นเด็กต่างจังหวัดตอนนี้บุ๋มอยู่นครพนมนะคะ ทุกคนบุ๋มอาจจะลงคลิปน้อยหน่อยอะไรหน่อยบุ๋มอยู่นครพนมค่ะ แต่ก็จะลงให้ทุกคนดูบ้างช่วงนี้ น้องไม่มีงานเนาะ บุ๋มก็จะลง เก่าๆบ้างให้ดูทุกคนจะได้ไม่เหงาอัปเดตให้ดูน้องไม่ได้ไปไหนค่ะ ไปโอดิโอน้องก็ อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยส่วนธนดลน้องก็จะมาสอบเสร็จน้องก็น่าจะบินไป รู้สึกว่าน้องจะไม่ได้สาวนะพรุ่งนี้เห็นผู้จัดการบอกตั้งนานแล้วว่าน้องไม่น่าจะได้สาว ค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า เด็กๆของเราไปไหนมาไหนบ้างปายก็อยู่กับเติ่งเมื่อวานนี้ที่ธนดลแซวไงเรื่องที่ไปปั่นจักรยานนะธนดลยังบอกคำว่าชวน หน่อยอยากให้เขาชวนน่ะนั่นแหละที่ไปอยู่กับเติ่งอ่ะ น่ารักคุณโก้นางน่ารักมากดีใจกับน้องที่น้องได้เรียนน้องทำถูกแล้วที่น้องเรียน
เป็นยัง ฮะ
พี่เลยคือบ่ผ่าน
ฮะ ลงตะกี้ลงเนาะทีละ บักหลายหน่วยกี่เลยดิ ลงไปแบบลงไปก่อนตึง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  มันย่ำช่วงกำลังสีเรียนไปถอนออกเลย
ถอนให้หยัง
เอาเงินมากินเนี่ย
เขาหนวดดีแฮง
เอาอีหลี
แม่นบ่
เด็กมาให้เป็นสิเบิร์ด
บ่ได้เป็นบ่หนูบ่ได้เป็น
ลงเยอะๆเนี่ยลงตึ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 ง แต่ทำทาว่าโอ้ยมันเต็มว่ะ
หนูไม่ได้เป็นนะหนูก็เรียนแล้วก็
มันเต็มว่ะมันหนักเกินไปอย่างเงี้ยนะ ก็ถอนแล้วถอนออกถอนออกเอาเงินมาใส่แล้ว
เป็นแต่พี่นกแล้ว
นี่ล่ะไอ้ก็เรียนบ่จบอีหล่ะเอ้ย อ่านแล้ว1 ชั่วโมงถ้วน
โอ้ย
ภาษาสอบแก่ซื่อๆกะ
เออ
ยังก็ได้ตัว
ที่ได้อยู่บ่ลูกอ่านชั่วโมงเดียวให้แม่ติวให้บ่คณิตศาสตร์ว่าแม่ติวให้บ่ลูก
โอ้ บอแม่
กฎหมายบอก
กฎหมาย
เอาสอบกฎหมาย
กฎหมายที่หนูบ่ผ่านกฎหมาย
กฎหมาย
เอาให้ผ่านเด้อแม่มาส่งกำลังใจลูก
วิชาเดียวแม่วิชาเดียว
ให้ผ่านให้ผ่าน
เสื้อทีนี่บอสนี่ ซื้อโอ้ยหักผมแห้งนะเสือ บอสโตบักใหญ่นะ ขอบคุณได้เด้อเฮ็ดเสือมาให้ผมนะครับ
พี่ตัว
บ่ต้องไปซื้อนะครับ ทุกคนเห็นแล้วบ่ต้องไปซื้อนะครับ
เดี๋ยวโม่เลย
เราตั้งกันหมดแล้ว
หาสั่งไปแล้ว
คิดถึงเหรอ คิดถึงพี่ๆคิดถึงอานุกอาปายลุงย่าเหรอ จริงไหม โกหกวะนี่ เขาคิดหอดเป็นใช่ ใครบ้าง ใครอีก
เอาไป
ใครอีก
เอาไป
ใครอีก
อานุก
ใครอีก อะไรอีกรองเท้าไหม
อาเอฟ
เออ คิดถึงจริงเหรอ ไหนร้องไห้ยังไง <laughs> อี คิดว่าเขาก็เปลี่ยน